และรายละเอียดต่างๆที่ผู้สมัครจะต้องปฏิบัติ รวมทั้งบทบาทหน้าที่ของแต่ละอำเภอในการดำเนินงานนะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสแถลงข่าวเพื่อให้ในส่วนของการดำเนินการเลือกตั้งก็มีผู้อำนวยการการเลือกตั้ง ประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็คือรักษาการปลัดนะครับที่จะชี้แจงแถลงเกี่ยวกับการดำเนินงานในส่วน
ครับสวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ก็ได้มีมติเมื่อวันที่ 6 ตุลาคมนะครับ เห็นสมควรให้มีการเลือกตั้ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นลำดับแรกนะครับจึงได้แจ้งกำหนดให้มีการเลือกตั้งนะครับ จากนั้นผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับหรือคือท่านปลัดอบจนะครับก็ประกาศให้มาก็จะจัดกิจกรรมให้ความรู้ แก่ผู้สมัครนะครับทั้งนายกและสมาชิกณสถานที่แห่งนี้นะครับซึ่ง ข้อห้ามนะครับในการเลือกหาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้นะครับซึ่งมีข้อกฎหมายเนี่ยแตกต่างไปจากเดิมหลายประการด้วยกันนะครับเกรงว่าผู้สมัครคุณสมบัติและก็จะประกาศ รายชื่อผู้สมัครนะครับเป็นวันสุดท้ายวันที่ 13 วันที่ 24 พฤศจิกายนก็จะประกาศกำหนดหน่วยเลือกตั้งที่เลือกตั้งนะครับ